สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลล์น้องตี้นะครับ น้องตี้จะมารีวิวรถ Suzuki Swift นะครับ ตัว GLX สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นรถค้างสต็อกครับ คันสุดท้ายของประเทศ รถยังไม่จดทะเบียนรถป้ายแดงยังไม่เคยใช้งาน สำหรับใครสนใจสามารถดูได้ครับ เริ่มต้นที่ไฟหน้าครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี พร้อมไฟ แอล อี ดี Signature Light นะครับ ไฟหน้าสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ ถัดออกมานะครับ คิ้วหน้านะครับ ในตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นคิ้วหน้าแบบโครเมียม ส่วนตัว สองพันยี่สิบ จะเป็นแบบคาดสีแดงทรงสปอร์ตครับ ตัดด้วยลายรังผึ้งและโลโก้ซูซูกิครับ ถัดออกมานะครับที่ยังมีเหมือนเดิมก็คือตัวไฟตัดหมอกครับ เป็นฮาโลเจน ต่อมานะครับจะเป็นล้ออัลลอย SUZUKI SWIFT นะครับ ขนาด สิบหก นิ้ว ในรุ่น GLX สองพันยี่สิบ นะครับ จะได้เหมือนกับรุ่น สองพันยี่สิบเอ็ด เลยก็คือ จะได้เป็นระบบดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ถัดออกมา กระจกมองข้างนะครับ ในตัวนี้จะมีไฟเลี้ยวมาในตัวแล้ว สามารถปรับและพับด้วยไฟฟ้าได้นะครับ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับทรงสปอร์ตข้างหลังนะครับ เปิดสามารถเปิดได้จากตรงนี้ได้เลย มือจับประตูมาพร้อมกับ Keyless Smart Entry นะครับ พกกุญแจไว้อยู่ในกระเป๋า กดปุ่มปลดล็อกและเข้าประตูได้เลยครับ และความ safety ของระบบประตูในตัว สองพันยี่สิบ นะครับ ยังจะเหมือนตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็คือเรากดปลดล็อกหนึ่งทีนะครับ ประตูจะปลดล็อกแค่บานเดียวนะครับ แต่ถ้าเรากดปลดล็อกสองที ประตูจะเปิดทุกบานนะครับผม ถัดมานะครับ ข้างในตัวรถนะครับผม ที่พักแขนนะครับ จะบุด้วยผ้านะครับ ตัดด้วยขอบสีขาวนะครับทำให้ดูหรูมากเลยครับ กระจกนะครับ จะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับนะครับ และในรุ่นนี้ยังเหมือนเดิมครับ ออโต้ขาลงขาขึ้นกดค้างครับ ปุ่มกดไม่ให้กระจกเปิดได้ ปุ่มเซ็นทรัลล็อก ปุ่มปรับกระจกไฟฟ้า แล้วก็ปุ่มพับกระจกไฟฟ้าครับ และภายในนะครับ จะเป็นมือจับประตูแบบโครเมียม และเหมือนเดิมครับ เบาะจะเป็นเบาะผ้า ฝั่งคนขับจะสามารถปรับได้หกระดับ ฝั่งผู้นั่งจะปรับได้สี่ระดับนะครับ ในรุ่นนี้ไม่สามารถใส่เบาะหนังได้เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากมีถุงลมนิรภัยข้างเบาะนะครับ ถ้าคุณลูกค้าไปใส่เบาะหนังอาจจะทำให้ถุงลมไม่ทำงานและหลุดประกันได้นะครับผม เหมือนเดิมครับ พวงมาลัยหุ้มหนัง ท้ายตัดแบบ V-shape เวลาขึ้นก็จะไม่อึดอัดครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ชึบ ขึ้นได้สบายเลยนะครับ หน้าจอนะครับจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับ ขนาด สี่ นิ้ว พร้อมกับเข็มวัดรอบ เข็มวัดความเร็ว เข็มวัดอุณหภูมิห้องเครื่องยนต์ และเข็มบอกน้ำมันนะครับ ถัดออกมานะครับ พวงมาลัยนะครับ <coughs> จะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ เหมือนตัว สองพันยี่สิบเอ็ด เลย วางสายรับสาย บลูทูธนะครับ และมี Cruise Control ด้วยครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ ความแตกต่างต่อไปนะครับ ของรุ่น สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ในตัวนี้เป็น สองพันยี่สิบ แบบ GLX ไม่มี Navigator นั่นหมายถึงไม่มีจอนะครับ จะเป็นวิทยุแบบบลูทูธ แต่อย่างไรก็ดีครับ มาพร้อมกับ Air Auto เกียร์อัตโนมัติครับ เบรกมือธรรมดา พร้อมกับปุ่ม Start นะครับ ตัวนี้มี Traction Control มาแล้ว มี Idling Stop และอย่างที่แจ้งไปครับ มีตัวปรับระดับไฟหน้าขึ้นลงด้วยครับ และอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนะครับ รถคันนี้มีระบบปรับไฟหน้าด้วยนะครับ ก็คือเวลาที่เราบรรทุกของเยอะนะครับ อาจจะทำให้ไฟหน้าน่ะโด่ขึ้นไปได้ เราก็สามารถปรับระดับไฟหน้าได้นะครับ เพื่อไม่ให้แยงตาผู้ใช้ทางร่วมกันนะครับ และกระจกมองหลังนะครับ ปรับด้วยการเหมือนกันนะครับ มีลำโพง มีไมค์ให้ ไฟส่องเก๋งให้ครับ ในรุ่นนี้มีลำโพงทั้งหมด หก จุดนะครับ มีตรงประตูสี่บานนะครับ แล้วก็มี tweeter ข้างหน้านะครับ สองที่พร้อม sub นะครับ ดังกระหึ่มเลย ถัดออกมาประตูข้างหลังนะครับ สามารถเปิดได้จากการเปิดประตูตรงนี้เลยนะครับ ข้างในห้องโดยสารนะครับ โดยสารข้างหลังได้สามคน พื้นที่กว้างขวางมากครับ มีเข็มขัดนิรภัยสามจุด และมี ไอโซฟิก สองตำแหน่ง ฐานอีโคคาร์ครับ เฟสสอง เบาะรุ่นนี้นะครับ สามารถปรับพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ ข้างหลังรถนะครับ ไฟท้ายนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี C shape พร้อมกับไฟเลี้ยวและไฟถอยนะครับ เหมือนตัว สองพันยี่สิบเอ็ด ประตูหลังนะครับ สามารถเปิดจากสลักไฟฟ้าได้ โดยตรงนี้จะมีสองปุ่มเหมือนเดิมครับ กดตรงนี้เพื่อเปิดประตูท้าย และกดตรงนี้เพื่อล็อกรถครับ ข้างหลังครับ อันนี้คือม่านบังสายตาครับ สามารถเอาออกได้ สมมุติว่าเวลาเราบรรทุกของนะครับ ที่ว่ามีค่าลงไปในรถตรงนี้ เราปิดประตูปุ๊บ เวลาโจรมาส่อง โจรจะมองไม่เห็นนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไร โอเค รถคันนี้นะครับ รองรับเชื้อเพลิงแบบเบนซินนะครับ รองรับตระกูลแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง แก๊สโซฮอล์เก้าห้า เบนซินเก้าหนึ่ง เบนซินเก้าห้า อี ยี่สิบ ไม่รองรับ อี แปดสิบห้า ห้ามเติมนะครับ โอเค มาถึงรอบรถแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นเรื่องความปลอดภัย รถคันนี้ให้ระบบความปลอดภัยแบบเต็มที่ครับ ระบบ เอ บี เอส กระจายแรงเบรก ระบบ อี บี ดี ควบคุมแรงเบรก ระบบ ที อาร์ ซี Traction Control ป้องกันการลื่นไถล ระบบ Hill Control ช่วยในการขึ้นทางลาดชัน ถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส หก ใบ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control และ ดิสเบรก ทั้งหมด สี่ ล้อครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ สนนราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับ ถูกกว่าตัว สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สองหมื่น บาท และส่วนลดเยอะกว่ายังไง ทักแชทสอบถามโปรโมชั่นได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าแปด เจ็ดสองเจ็ดสอง ไลน์ เอ ที เอ อาร์ ที วาย ครับ ลิงก์ไลน์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สำหรับใครสนใจสามารถสอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ